ค่ะ วันนี้วันที่สองนะคะ ได้เวลาที่เดินทางไปที่ลำปางแล้วนะคะ ว่าเราต้องไปดูสาขาท็อปที่ลำปางนะคะ แล้วก็ เอ่อไปดูพื้นที่นะคะที่บิ๊กซีสาขาลำปางด้วยเช่นกันนะคะ สาขาลำปางนี้เราน่าจะลงพร้อมกันนะคะ คือไม่เกินเดือนเมษาเนาะก็รอบนี้คือเราต้องเข้าไปเช็ค ดูพื้นที่กับเขาก่อนไปดีลก่อนนะคะ ก็ ตอนแรกเราเข้าใจว่าเราน่าจะไปสองวันนะคะสำหรับ เชียงใหม่และลำปางนะคะ แต่ ต้องไปที่พะเยาต่อนะ ก็คือต้องใช้เวลาสามวันเลยนะคะ ก็ วันนี้วันที่สองนะคะ แล้ววันที่สามต้องไปที่พะเยาต่อถึงกลับเชียงรายนะคะ ได้เวลาเดินทางไปลำปางแล้วนะคะ ถึงลำปางแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณเกือบประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ ถึงลำปางนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปจุดหมายปลายทางของเราก็ก็จะเป็นอันดับแรกก็คือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ แล้วก็ บิ๊กซีนะคะ เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนดีกว่า เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนตอนเช้านะคะ